สวัสดีค่ะเดี๋ยวยายแมวทำของหวานนะคะพี่สาวก็ซื้อมาอย่างเดียวแต่ว่า ทับทิมนะคะทับทิมอย่างเดียว นี่น้ำตาลยายแมวเคี่ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะรินน้ำออกก่อนเซ่ตุ้ง เซ่ตุ้งเมียงตุ้งตุ้งหมดเลย แทนที่เจอหลอดจงตักตุ้ง ไปเอื้อนมั่งไหม เสร็จแล้วนะคะยายแมวใส่น้ำเชื่อมเลยหน้าว่าโล่งไม่พอ ทับทิมนะคะทับทิมค่ะ เดี๋ยวมาชิมเลยก่อนนะคะว่าหวานได้ไหม หมดโลน หมดนะคะโลนึง ทับทิมน้ำเชื่อมนะคะ เสร็จแล้วของหวานยายแมว เดี๋ยวก็แจกแล้วนะคะคนตุ้งคนตุ้งคนตุ้ง